โยแต่งเต็มมาอีกแล้วครับพี่น้อง All New D-Max สี่ประตูยีราฟแคะนะเครื่องเสียงเสด็จดากออกรถศูนย์บาท งวดผ่อน เก้าพัน บาท ตลอดสัญญา โชว์ไปรุ่น เออของเครื่องโลกนะยีราฟแคะสองพันสิบสอง พัดลมไฟฟ้าหม้อน้ำมิเนียมนะล้อแม็กที่ สามสิบเจ็ดยางยีราฟยกสูงนะครับ เครื่อง สองพันห้า ท็อปสุดของรุ่นโหลดเตี้ยมาเป็นยีราฟแคะพร้อมกับชุดเครื่องเสียงแน่นๆ เสด็จดาก พวงมาลัยนาดี จอ Android โอ้โห พ่อพี่น้องพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดได้คันนี้ไปโคตรสุดโคตรคุ้ม นะ ฟังพอฟังพอพอลั่นบอ เล่นไฟฟ้าด้วย ออกรถศูนย์บาท ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน ส่งฟรีทั่วไทย ผ่อน เก้าพันไปไปนะกรอบป้ายไทเทโลเตียจัดทรงท่อแซกเสียงหวาน โอ้โห นะคนนั่งได้บ่เนี่ยฮะโอ้นั่งได้อยู่ นะดอกขึ้นใหญ่กระดอกกระเดียดครับพี่น้อง นะเสด็จดากแน่นอนครับ ชุดเครื่องเสียงไฟวัด
คุณจะไม่ลำพัง
นะเครื่องเสียงนะไฟลามทุ่งนะไฟกระพริบนะฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอน จัดได้ทุกอาชีพ เกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่าน ทุกอาชีพมาหาไอ้ประมงประมงจบศูนย์บาทรับเงินสดไม่ได้เดินบัญชีไม่ได้เดิน statement ช่วยทุกคันดันทุกเคสฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนผ่อน เก้าพันเก้าร้อย ตลอดสัญญา แคปหน้าจอเอาส่วนลดไป สองหมื่น บาท พี่น้องฟรีดาว จบที่ศูนย์บาทได้เลย สั่งจองผ่านออนไลน์ add ไลน์ที่หน้าเฟซบุ๊กหรือ TikTok กดลิงก์ไลน์มา เดี๋ยวไอ้เสมจัดให้ ฝากไปด้วยนึกถึงรถยนต์มือสอง คิดถึงไอ้จะซื้อจะขาย แลกเปลี่ยนรถมือสอง ไอ้เสมบริการฮอดหน้าบ้านครับพี่น้อง แชร์ไปวัยรุ่นแก้ว